หนังสือ Secret Plus กุญแจสู่มิติที่ 5 ความลับจากจักรวาล โดยอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข บทที่ 1 เหตุที่มนุษย์ต้องเข้าสู่มิติที่ 5 ปัจจุบันมนุษย์ดำรงอยู่ในมิติที่ 4 มิติแห่งกาลเวลาที่สัมพันธ์กับความเป็นอยู่ของมนุษย์ ตามทฤษฎีของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกที่ได้กล่าวไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพล้วนมีความสัมพันธ์กันทั้งสิ้น แต่ด้วยน้ำมือมนุษย์ทำให้หลายสิ่งของโลกในยุคนี้ขาดความสมดุลและเสื่อมโทรมลงทุกขณะจิต ขณะที่มนุษย์เราดำรงอยู่ในมิติที่ 4 กลับมีมิติอื่นซ้อนทับอยู่ ดังที่นักวิทยาศาสตร์ควอนตัมเรียกว่าโลกคู่ขนาน ฉะนั้นโลกมนุษย์ไม่ได้มีเพียงมิติที่ 4 แต่ยังมีมิติที่ 5 มิติที่ 6 เรื่อยไปจนถึงมิติที่ 11 และขยายต่อเนื่องไปเป็นมิติอเนกอนันต์ แล้วทำไมมนุษย์ต้องเข้าสู่มิติที่ 5 ทั้งตัวผมเองทั้งผู้อ่านและทุกคนในโลกต้องเข้าสู่มิติที่ 5 เหตุผลก็คือ มิติที่ 5 เป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของมนุษย์ ในระดับที่เป็นรูปธรรมทางกายภาพ เป็นการก้าวเข้าสู่ระดับพลังงานของดวงวิญญาณที่เรียกว่า The Power of Spirit ในคัมภีร์ภควคีตา ซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดู นิกายไวษณพ ซึ่งยกย่องพระวิษณุหรือพระนารายณ์คือพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด คัมภีร์นี้ได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 200 ปีก่อนคริสตกาล บทเพลงแห่งพระเจ้าอันเป็นความหมายของคำว่าภควคีตา มีเนื้อหาเกี่ยวกับบทสนทนาของผู้ยิ่งใหญ่สองท่าน เน้นการขัดเกลาจิตวิญญาณ โดยแฝงด้วยปรัชญาอันล้ำลึก ผ่านคำพูดของพระกฤษณะ ซึ่งเป็นร่างอวตารของพระนารายณ์ ลงมาทำหน้าที่สารถีให้กับกษัตริย์อรชุน แห่งราชวงศ์ปานทบ เมื่อครั้งออกรบที่ทุ่งครุเกษตร ซึ่งกษัตริย์อรชุนรู้สึกสลดใจที่ต้องทำสงครามแย่งดินแดนกับพระญาติ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระองค์ หลังจากสำแดงให้พระอรชุนกษัตริย์นักรบเห็นร่างจริงขององค์อวตารแล้ว พระกฤษณะได้สอนถึงการพัฒนาตนเองให้เข้าถึงความเป็นจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ ในหนังสือปรัชญาอินเดีย ซึ่งเรียบเรียงโดยดร.ทองหล่อ วงศ์ธรรมมา บรรยายเหตุการณ์ในช่วงนี้ว่า พระกฤษณะทรงยกย่องความรู้ที่เกิดจากการหยั่งรู้ภายใน และความรู้ชนิดนี้จะเกิดขึ้นได้ ด้วยการเอาชนะประสาทสัมผัส อาตมันหรือตัวตนตามทัศนคติของภควคีตาเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันเที่ยงแท้ไม่มีการแปรเปลี่ยน ไม่เสื่อมสลาย ไม่สามารถทำลายให้สูญสลายไปได้ ไม่มีเกิด ไม่มีดับ ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร ส่วนสิ่งที่ไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเกิด ดำรงอยู่ และเสื่อมสลายไปนั้นก็คือร่างกาย อาตมันอาศัยร่างกาย แต่เมื่อร่างกายเสื่อมสลายหรือแตกดับไปด้วย มันจะเคลื่อนออกจากร่างกายเก่าที่แตกดับ ไปอาศัยอยู่กับร่างกายใหม่ เปรียบเสมือนคนเราถอดเสื้อผ้าชุดเก่าออก แล้วสวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ เมื่อผู้ใดรู้แจ้งถึงสภาวะแห่งความเป็นจริงของพรหมัน ประจักษ์ถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างชีวาตมันกับพรหมัน เมื่อนั้นเขาจะบรรลุโมกษะหรือความหลุดพ้น นั่นคือดวงวิญญาณของมนุษย์ที่จะต้องพัฒนาให้เข้าถึงความเป็นจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ คือการกระทำหน้าที่ที่ดีงามของมนุษย์ ด้วยการไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน มีเมตตา และสร้างความดีด้วยการบำเพ็ญบารมี สิ่งเหล่านี้คือมิติที่ 5 นั่นเอง เช่นเดียวกับคัมภีร์โบราณที่เขียนขึ้นโดยปราชญ์ชาวอารยันก็คือคัมภีร์อุปนิสัย ซึ่งเป็นคัมภีร์เก่าแก่ที่สุด เป็นภูมิปัญญาตะวันออก ได้กล่าวถึงความรู้แจ้งของจิตที่พัฒนาออกจากการเป็นมนุษย์ ไปสู่สภาวะอันเกษม นั่นคือหลุดจากการเกิดและการตาย แต่การที่มนุษย์จะวิวัฒนาการได้ก็ต่อเมื่อ มนุษย์ไม่เป็นทาสของอารมณ์ ไม่เป็นทาสของความคิด ไม่เป็นทาสของอวัยวะที่เป็นรูปธรรม ซึ่งรวมถึงสมอง เมื่อถึงจุดนั้นจึงจะพัฒนาสู่ขอบเขตสูงสุดของมนุษย์ แม้แต่คำสอนของชาวอินเดียแดงเผ่าโฮปี้ ที่ผมเคยเขียนไว้ในหนังสือเล่มก่อนๆได้กล่าวถึงการที่มนุษย์เข้าสู่มิติที่ 5 ไว้ด้วยเช่นกัน ชาวอินเดียแดงพื้นเมืองเผ่าโฮปี้ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของอเมริกันชนในเวลาต่อมา พำนักอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา บอกไว้ว่า อารยธรรมของมนุษยชาติจะเกิดความสมดุลขึ้น เมื่อวิวัฒนาการทางสติปัญญาของมนุษย์ อยู่เหนือความคิดและอยู่เหนืออารมณ์ โดยผ่านการพัฒนาของจิต ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่คนเราได้ผ่านยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงกับมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ ภูมิศาสตร์ ไปจนถึงจิตวิญญาณ จากคำบอกกล่าวของบรรพบุรุษสู่เรื่องเล่าจากรุ่นลูกสู่รุ่นหลาน เอ่ยนามเทพเจ้าผู้มีฤทธา สัตตุกนัง สั่งให้เทพบริวารทั้งหลายไปขยับเขยื้อนภูเขาเคลื่อนย้ายทะเล ปรับสมดุลระหว่างขั้วเหนือและขั้วใต้ โดยระหว่างนั้นจะเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด อุทกภัย และภัยพิบัติทางธรรมชาติที่คอยกระหน่ำซ้ำเติม พื้นดินจะแทรกไปถึงพื้นน้ำ มวลน้ำจะท่วมแผ่นดิน อากาศแปรปรวนกลับตาลปัตร จากร้อนระอุไปเป็นเย็นยะเยือก และเข้าสู่ยุคน้ำแข็งในที่สุด สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีไม่มากนักที่เหลือรอด อย่างไรก็ตาม เมื่อความแปรปรวนทั้งหลายยุติลง และโลกเข้าสู่สมดุลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนั้นจิตสำนึกของมนุษย์จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของจิตในการเข้าสู่มิติที่ 5